ตามความจริงเนี่ยเราก็เห็นเห็นมาตั้งแต่ตอนสมัยเรียนแล้วแหละฮะว่า
ครับ
เราก็เห็นภาพข่าวนะ
ครับ
ว่าสมสมเด็จย่าท่านนั่ง เฮลิคอปเตอร์มั่ง
ครับ
นั่งรถไปตามป่าตามเขาตามถิ่นถิ่นทุรกันดารทั้งทั้งหลายแหล่
ครับ
แล้วก็ว่าอืม ก็เป็นภาพที่เราประประทับใจนะเราก็ฝังฝังใจมาตลอดแหละ สิ่งที่เราได้ได้รับเนี่ยผมว่ามันได้รับอยู่ที่ใจนะ
ครับ
ผมว่าเป็นมันอย่างอย่างแรกเรา ผมว่ามันเป็นความภาคภาคภูมิใจอย่างหนึ่งที่เราได้
ครับ
ได้นำเวลาว่างเนี่ยนะออกมาช่วยเหลือ เราไม่ได้นะฮะไม่มีค่าตอบแทน
ครับ ครับ
ไม่มี ความดีความชอบไม่ได้เกี่ยวนะพวกนี้ผมว่าสิ่งที่ได้เนี่ยอยู่ที่อยู่ที่นี่
มันอยู่ข้างในเราเรารู้สึกดี
อยู่ข้างในเรา